ทำยังไงให้คนปฏิบัติตามสิ่งที่เราต้องการโดยที่ไม่ต้องไปบังคับเขา วันนี้มาฟังเรื่องราวที่ผมจะเล่าดูแล้วกันครับ สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Podcast นักเล่าในตำนาน channel ที่คุณไม่ต้องสนใจว่าคนเล่าจะเป็นใคร แต่ให้สนใจว่าเรื่องที่จะเล่าให้คุณฟังนั้นมีประโยชน์ต่อคุณมากแค่ไหนก็พอ สำหรับวันนี้ครับผมเรามีเรื่องราวของ การที่เราไม่ต้องไปบังคับคนให้ทำตามในสิ่งที่เราต้องการนะครับ แต่ไปทำอย่างอื่นแทน และเขาก็ เปลี่ยนพฤติกรรมเป็นทำในสิ่งที่เราต้องการ อยากรู้กันแล้วใช่ไหมครับว่า ทำอย่างไรที่ไม่ต้องไปบังคับ แต่ทำให้คนนั้นเปลี่ยนพฤติกรรมและทำตามสิ่งที่เราอยากทำได้ วันนี้ครับผมจะมานำเสนอผ่านเรื่องเล่าที่จะเล่าให้ฟังในวันนี้ ซึ่ง ก็จะมีทั้งหมด3เรื่องด้วยกัน เดี๋ยวมาเริ่มที่เรื่องแรกก่อนเลยแล้วกันครับผมสำหรับเรื่องราวเรื่องแรกนะครับ เป็นเรื่องที่เกิดขึ้นในโรงเรียนหญิงล้วนแห่งหนึ่งนะครับ ก็ โรงเรียนแห่งนี้ครับมีปัญหาหนักอกมากๆเลยสำหรับคุณครูก็คือ มันจะมีรอยลิปสติกที่ เปื้อนอยู่ที่ห้องน้ำผู้หญิงเป็นประจำครับ ซึ่ง คุณครูเนี่ยก็หนักอกหนักใจมากทีเดียวไม่เพราะว่าเคยบอกกับเด็กนักเรียนหลายครั้งหลายคราวแล้ว เด็กนักเรียนก็ไม่ยอมที่จะทำตาม ก็ยังมีรอยลิปสติก เปื้อนอยู่ที่กระจกอยู่เป็นประจำ ไม่ว่าจะห้ามหรือบังคับ หรือจะข่มขู่ว่าทำโทษยังไงนะครับ ก็ยังมีรอยลิปสติกอยู่ที่กระจกอยู่เป็นประจำ จนวันหนึ่งครับคุณครูก็เลือกวิธีการทำที่แตกต่างไปจากเดิม นั่นก็คือ เรียกเด็กนักเรียนหญิงเข้ามากลุ่มหนึ่งครับผม แล้วก็มาบอกให้ฟังว่ารู้ไหมว่าการทำความสะอาดกระจกเนี่ยมันลำบากมากแค่ไหน การที่พวกเธอไปจูบกระจกเนี่ยมันเป็นเรื่องที่ทำให้แม่บ้านลำบากมากๆเลย เขาก็ให้แม่บ้านครับสาธิตวิธีการ ทำความสะอาดกระจกให้กับเด็กนักเรียนกลุ่มนั้นดู โดยที่แม่บ้านครับก็เริ่มมาจากการที่เอาไม้ม็อบอะครับผมขึ้นมา แล้วก็ไป จุ่มในชักโครก ใช้น้ำในชักโครกครับ เสร็จแล้วก็มาถูถูที่กระจก เพื่อเป็นการเช็ดทำความสะอาด ซึ่งแน่นอนครับมันไม่ได้แบบเช็ดทีเดียวปื้ดและออก มันก็ค่อนข้างเช็ดหลายครั้งอยู่ มันก็ใช้เวลานานพอสมควร ระหว่างที่แม่บ้านทำไปคุณครูบอกว่าเนี่ยเห็นไหมว่ามันลำบากมากๆเลยนะ กว่าที่รอยลิปสติกมันจะออกครับผม แต่ว่าพอหลังจากที่คุณครูสาธิตครั้งนั้นไปแล้วนะครับ ต้องบอกเลยว่าไม่มีรอยลิปสติกครับผม เกิดขึ้นบนกระจกอีกเลย ถามว่าทำไมเนี่ยนะครับผม ง่ายๆเลยครับผม ถ้าเป็นคุณเป็นนักเรียนหญิงของโรงเรียนนั้น เมื่อคุณรู้แล้วว่าน้ำที่ทำความสะอาดกระจกนั้นอ่ะ มันเป็นไม่ใช่น้ำประปาธรรมดา แต่มันเป็นน้ำที่มาจากชักโครก คุณยังอยากจะจูบกระจกอย่างนั้นหรือเปล่า เรื่องราวที่2ครับผมเป็นเรื่องราวของชุมชนแห่งหนึ่งที่มีปัญหาของการทิ้งขยะเกลื่อนกลาดโดยเฉพาะซองขนมซึ่งมาจากเด็กๆแน่นอนครับว่า เมื่อเป็นเด็กๆนะครับการพูดการบอกนะครับก็ค่อนข้างที่จะยากที่จะให้เด็กปฏิบัติตามในสิ่งที่เราอยากจะให้เขาทำ ซึ่งผู้นำชุมชนครับก็ เรียกว่าปวดหัวมาหลายครั้งนะครับกับการที่บอกแล้วบอกว่าจะทำโทษเหมือนกันบังคับให้เด็กไม่ทำบอกให้คุณพ่อคุณแม่คอยจับตาดูสุดท้ายท้ายสุดก็ยังมีขยะเกลื่อนกลาดที่เมืองอยู่ดี สิ่งที่ผู้นำคนนี้ทำนะครับผมก็คือไปประสานงานกับร้านที่ขายขนมให้กับเด็กๆพวกนี้บอกว่า ถ้าสมมุติมีเด็กๆมาซื้อขนมที่ร้านนั้นให้เขียนชื่อของเด็กคนนั้นลงไปที่ขนมชิ้นนั้น และหลังจากนั้นเนี่ย เชื่อไหมครับว่า ขยะที่เคยเกลื่อนกลาดเมืองเต็มไปหมดเนี่ยกลับกลายเป็นแทบไม่มีเหลือเลย สาเหตุเป็นเพราะอะไรง่ายๆเลยครับผม คงไม่อยากมีเด็กคนไหนนะครับที่จะมีชื่อ อยู่บน ถนน ชื่ออยู่บนซองขนมที่ถูกทิ้งไว้ เพราะว่าทุกคนจะรู้ได้เลยทันทีว่าใครเป็นคนที่ทิ้งขนมซองนั้นไว้ สำหรับเรื่องสุดท้ายนะครับ เป็นเรื่องที่เกิดขึ้นในบราซิลครับผมเรื่องนี้เป็นเรื่องของเรือนจำแห่งหนึ่งที่บราซิลมีปัญหาของการ นักโทษล้น ซึ่งเขาก็ไม่รู้ว่าจะทำยังไงดีเพราะว่านักโทษล้นก็แสดงว่าอาชญากรรมของประเทศนั้นเยอะอาชญากรรมของประเทศนั้นเยอะก็แสดงว่า คนเนี่ยอาจจะมีการศึกษาที่ไม่ค่อยดีเท่าไหร่เขาก็เลยคิด ระบบขึ้นมาระบบหนึ่งครับผมระบบนั้นก็คือ มีชื่อว่าให้นักโทษครับผม อ่านหนังสือเพื่อลดโทษ ในการเข้าคุก หรือที่อยู่ลดโทษที่อยู่ในเรือนจำโดยที่กำหนดไว้ว่า ในหนังสือหนึ่งเล่มเนี่ยถ้าอ่านจบแล้วนะครับก็สามารถลดโทษได้4วันไม่ใช่แค่อ่านเดียวนะครับผมก็คืออ่านเสร็จแล้วครับนักโทษคนนั้นจะต้องเขียนเป็นรายงานสรุปมาให้ด้วยว่าที่อ่านมาครับเข้าใจแบบไหนยังไง เขียนเป็นกระดาษ A4 นะครับเป็นหน้าด้วยนะครับไม่ใช่แบบว่าเขียน 2-3 บรรทัดจบ เพราะฉะนั้นเนี่ย แล้วก็กำหนดโควต้าไว้ว่าในปีหนึ่งครับสามารถอ่านได้มากสุดถึง12เล่มเพราะฉะนั้นเนี่ย ปีหนึ่งครับก็ลดโทษได้เยอะมากๆเลยนะครับ และยิ่งอยู่นานๆถ้าสมมติใครที่ติดโทษนานเนี่ยยิ่งอยู่นานก็สามารถยิ่งลดโทษได้เยอะโดยเฉพาะ ถ้าคำนวณง่ายๆนะครับนั้นตอนนี้ก็จะมีถ้าอยู่ติด7ปีนะครับจะลดโทษได้ถึง1ปีเลยถ้าอ่านหนังสือเป็นสม่ำเสมอประจำ12เล่มต่อปีนะครับ ซึ่งวิธีการนี้ครับผม มันก็สร้างประโยชน์ให้กับนักโทษมหาศาล ซึ่งนักโทษหลายๆคนนะครับเลือกที่จะปฏิบัติตามกระบวนการนี้ แล้วก็อ่านหนังสือทำความเข้าใจแล้วก็สรุป เพื่อเป็นการลดโทษให้กับตัวเอง แต่ก็ต้องยอมรับนะครับว่ามีบางคนบางกลุ่มนะครับที่ไม่ทำตาม ซึ่งผลที่น่าสนใจกว่านั้นก็คือ มีนักโทษอยู่กลุ่มหนึ่งแล้วกันครับที่พอออกจากเรือนจำไปนะครับ แล้วเขาสามารถพลิกชีวิตของตัวเองได้ เพราะว่าหนังสือที่เขาอ่านนะครับมันเปิดมุมมองความคิดทัศนคติในแง่บวกให้กับเขา ทำให้เขาเนี่ย รู้ว่าไอ้สิ่งที่เขาทำอยู่มันเป็นสิ่งที่ไม่ดี และไม่คิดจะย่างกายกลับเข้าไปอีก เหมือนเปลี่ยนตัวเองเป็นคนใหม่ไปเลยทีเดียว การทำระบบนี้ครับเรียกว่าได้ผลเป็นอย่างดีเลย นอกจากจะเป็นการลดโทษให้กับนักโทษเองแล้วนะครับ ก็ยังเป็นการช่วยสร้างคนดีในสังคมให้เพิ่มมากขึ้น เพราะว่าจริงๆแล้วครับการอ่านหนังสือครับเป็นอะไรที่มีประโยชน์มากๆ เพียงแต่ว่าคนส่วนมากเลือกที่จะไม่อ่านเท่านั้นเอง แต่ถ้าได้อ่านแล้วแล้วก็จะยิ่งมีประโยชน์กับตัวเองเป็นอย่างยิ่งนะครับผม ทั้ง3เรื่องนี้มีอะไรที่ค่อนข้างคล้ายกันอยู่อย่างหนึ่งนะครับ จะเห็นได้ว่า ทั้ง3เรื่องนี้เนี่ย เขาไม่บังคับใครให้ทำตามนะครับ ก็คือเขามีตัวเลือกที่มีตัวเลือกไว้ให้ มีตัวเลือกว่าอย่างเช่นเรื่องแรกเนี่ย คือเขาไม่บอกเลย หลังจากที่คุณครูแสดงไปแล้วว่าแม่บ้านทำความสะอาดยังไง คุณครูก็ไม่บอกเลยว่าต่อไปห้ามไปจูบกระจกอีกนะ แต่เป็นเด็กเองนะครับที่เป็นคนที่เลือกเองว่าฉันจะไม่จูบกระจกอีกต่อไปแล้ว เพราะฉันไม่อยากที่จะจูบกระจกที่มันสกปรก แล้วก็เรื่องที่2ก็คือเด็กก็เป็นคนที่เลือกเองครับผมเลือกที่จะไม่ทิ้งขยะลงบนพื้น เพราะว่าไม่ต้องการให้ตัวเองครับ มีชื่อหราอยู่บน ขยะที่ทิ้งไป มันจะเป็นการประจานว่าตัวเองเป็นคนที่ทำผิดกฎระเบียบเนาะ แล้วก็เรื่องสุดท้ายครับผมนักโทษก็เป็นคนเลือกเองว่าจะเป็นคนที่อ่านหนังสือและสรุปเพื่อลดโทษของตัวเอง ทั้ง3เรื่องนี้ครับเห็นได้เลยว่า ตอนแรกเนี่ยอาจจะใช้วิธีการบังคับ ก็คือบังคับว่าให้ทำนู่นทำนี่แต่สุดท้ายแล้วเนี่ยไม่มีใครชอบการบังคับครับผมและไม่มีใครชอบพฤติกรรมอะไรแบบนี้เขาก็เลยไม่ทำตามกันแต่พอเปลี่ยนวิธีในมุมมองความคิดไปเนี่ย มันกลายเป็นว่า คนที่ทำครับต้องมาเลือกแล้วว่า ถ้าฉันทำแบบนี้ทำแบบเดิมและฉันจะเจอเหตุการณ์อีกแบบหนึ่ง ซึ่งเขาก็แค่ชั่งน้ำหนักในตัวเองว่า อย่างเช่นเด็กนักเรียนถ้าฉันจูบกระต่อไปฉันก็อาจจะ เจอความสกปรกหรือติดเชื้อโรคอะไรมาได้ฉันก็เลยเลือกที่จะไม่จูบแทน เห็นได้ชัดว่าการที่เรานะผมให้ตัวเลือกกับเขา โดยที่ ชี้ให้เห็นว่าตัวเลือกที่ดีกว่า มันเป็นอย่างไร และตัวเลือกที่ เสียหายทำให้มันไม่ดีครับผมมันเป็นอย่างไร มันบางหลายๆคนที่คิดได้นะครับเขาจะเลือกทำปฏิบัติในตัวเลือกที่ดีกว่าเสมอ แล้วก็จะเปลี่ยนแปลงพฤติกรรมได้ง่ายกว่า เพราะว่า เขาครับผมเป็นคนที่เลือกเปลี่ยนแปลงพฤติกรรมนั่นเอง ไม่ใช่เราที่เป็นคนบังคับให้เขาเปลี่ยนแปลง เพราะฉะนั้นนะครับผม วิธีการที่จะทำให้คนเนี่ย เปลี่ยนพฤติกรรมโดยที่ไม่ต้องบังคับผมบางที อาจจะลองนำวิธีนี้ไปใช้ก็คือ ลองให้เขาได้เลือกอะไรสักอย่างหนึ่ง ระหว่าง1หรือ2และ1หรือ2นั้นเนี่ยสิ่งที่ให้เลือกเป็นสิ่งที่มีประโยชน์ต่อเขากับสิ่งที่ไม่มีประโยชน์ต่อเขา และชี้ให้เห็นว่า ทำไมมันถึงมีประโยชน์ต่อเขามาก และทำไมถ้าเขาทำแบบนี้มันถึงเสียประโยชน์ บางทีครับผม เราอาจจะไม่ต้องบังคับเขาเลยก็ได้เหมือนในเรื่องราวที่เรายกตัวอย่างไปให้เนาะ เขาอาจจะทำตามเราโดยที่ไม่ต้องไปบังคับ แล้วก็เปลี่ยนพฤติกรรมของเขาไปเลยก็ได้นะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับผมก็ถ้าใครถูกใจนะครับก็กดไลค์กดแชร์แล้วก็อย่าลืมกด Subscribe Channel ใหม่ของ Channel น้องใหม่อย่างผมนะครับ กดติดตามให้หน่อยแล้วกันนะครับผมสำหรับคลิปนี้นะครับขอบคุณมากเลยครับ